ระหว่างอพทเป็นเจ้าภาพกับมูลนิธิรักป่าน่านเป็นเจ้าภาพเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ที่อพทพื้นที่พิเศษหกนะครับนะครับจะเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการตอนแรกนั้นยังใช้งบประมาณของแผ่นดิน
ของหลวง
คือของงบประมาณจากทางราชการใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณสี่ปี
สองร้อยล้าน
ก็เป็นงบผูกพันสองร้อยกว่าล้านที่รักป่าน่านออกให้ทั้งหมดหกร้อยกว่าล้านดูแค่งบประมาณที่ใช้เนี่ยก็ต่างกันละเห็นไหมครับความเป็นมาตรฐานสากลอันที่สองระยะเวลาในการดำเนินการทางอพทเนี่ยที่เดิมตามแผนเนี่ยทำสี่ปีถึงจะเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตามแผนมูลที่รักป่าน่านทำเวลาแค่สองปี
ค่ะ
นะครับใช้เวลาสองปีจังหวัดไม่ได้เข้าไปเป็นผู้จัดซื้อจัดจ้างนะครับตอนที่เป็นแผนของอพทก็คืออพทเป็นคนดำเนินการโดยใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
จากงบประมาณของแผ่นดินของรัฐบาล
ค่ะ
แต่ของมูลนิธิรักป่าน่านนี่ใช้เงินของมูลนิธิทั้งหมด
อืม
ไม่ใช้เงินของทางราชการแม้แต่บาทเดียวเป็นข้อดีที่ประหยัดงบประมาณของแผ่นดินโดยเฉพาะภาวะยามเศรษฐกิจอย่างนี้ที่รัฐบาลต้องใช้เงินไปในพัฒนาประเทศด้านอื่นๆจำนวนมากประหยัดงบประมาณแผ่นดินในระยะยาวด้วยในขณะที่ของอพทเดิมเนี่ยเมื่อใช้เงินภาษีประชาชนมาสร้างสองร้อยกว่าล้านแล้วสี่ปีเนี่ยนะฮะอพทก็จะเข้าไปบริหารจัดการให้ในระยะเวลาสั้นๆก็คือแค่ สองถึงสาม ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ต้องมอบให้ทางจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลซึ่งตามแผนเดิมเนี่ยต้องเรียนว่าคิดกันแต่คนที่เข้ามาก่อสร้างแต่ยังไม่ได้ลงไปถึงหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จแล้วใครจะดูแล
การบริหารจัดการอืม
ยังไม่มีแผนรองรับ
อืม
นะครับ
มีแผนแค่ก่อสร้างเท่านั้น
แล้วณวันนั้น ใช่มีแค่เรื่องก่อสร้างเสร็จเฉยๆยังบอกไม่ได้เลยครับว่าเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นเทศบาลหรืออบจเข้าไปลองเข้าไปบริหารตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ถามเทศบาลเทศบาลก็บอกว่ามีไม่มีเงินน้อยไม่พอ
อืม
แค่จะพัฒนาเทศบาลก็ยังไม่พอเลยแต่ละปี
อืม
ถามอบจอบจท่านนายกก็บอกว่าเงินน้อย
ไม่เอา
ยังไม่ไม่อยากเป็นภาระ
<laughs> ไม่กล้า
ทั้งสองหน่วยเมื่อสองหน่วยหลักที่มีงบประมาณเก็บรายได้ของตัวเองได้
ค่ะ
ยังยังไม่พร้อมจะยอมยอมรับเนี่ยเราก็ต้องกลับมาพิจารณาแผนบริหารจัดการใหม่แล้วเพราะไม่งั้นสร้างไปเนี่ยนะครับเป็นเป็นภาระของภาครัฐในอนาคตแน่นอน
อ่าต้อง ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับที่จะต้องรออยู่เบื้องหน้าแต่อันนี้ชัดเจนแล้วว่าสิบปีแรกยังไงก็
มีคนบริหารจัดการ
ไม่เป็นภาระของภาครัฐมีคนคนเข้ามาดูแลให้เสร็จนะครับแล้วทรัพย์สินก็ยังเป็นของทางราชการครับแล้วก็ได้มาตรฐานสากลด้วย
กว่า ได้มาตรฐานสากล
เมื่อมีคนมาเสนอตัวขนาดนี้ทางภาครัฐจะไม่รับท่านคิดดูว่าเมื่อเทียบประโยชน์แล้วที่พี่น้องประชาชนจะได้รับทางภาคราชการจะได้รับเนี่ยท่านก็เห็นชัดเจนแล้วว่าอะไรมันสูงกว่ากัน
อืม
ประเด็นนี้เองเนี่ยที่ที่ทางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงได้ได้แจ้งมาที่จังหวัดนะครับจังหวัดก็เลยนำเรื่องนี้เข้าไปหารือกันในคณะกรรมการอนุรักษ์เมืองเก่าน่านแล้วก็ได้มีมติว่าเห็นชอบให้ทางมูลนิธิเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการ